ทำไมปูนซูเปอร์ทำไมมันถึงทำมาแค่ถุงละสี่สิบโลทำไมมันไม่ทำทุกชนิดให้เป็นห้าสิบโลเท่ากันหมด
ปูนที่มีทำสี่สิบโลจะเป็นปูนซุปเปอร์ก็คือปูนที่มีใส่สูตรพิเศษนิดนึงแล้วก็จะมีปูนฉาบอย่างพวกนกทองหรือเสือพลัส
อืม อืม
เป็นปูนฉาบสูตรพิเศษคือจริงๆมันเริ่มจากตัว เอส ซี จี เขาทำปูนเสือซุปเปอร์ขึ้นมาสี่สิบโลเพื่อให้มันเกิดความแตกต่างในตลาดก็เป็นการพัฒนาเรื่องการตลาดขึ้นมา
แล้วแล้วสี่สิบโลนี่ราคามันถูกกว่าห้าสิบโลเยอะไหมครับตัว
จริงๆถ้าวัดตามกิโลอ่ะราคาไม่ได้ต่างกันเผลอๆอาจจะแพงกว่าด้วยส่วนต่างอ่ะมันต่างกันในตลาดค่าปลีกหรือค่าส่งมันก็ถุงละประมาณสิบกว่าบาทเองอย่างปูนห้าสิบโลอ่ะกับสี่สิบกิโลอ่ะจริงๆวัตถุประสงค์หลักอ่ะของมันคือคือการลดน้ำหนักของแพคเกจจิ้ง
อืม อืม
กับลดภาระของช่าง
อืม
มันทำให้ช่างอ่ะสามารถยกแล้วก็ยกขนย้ายอะไรอ่ะได้สะดวกง่าย
อืม
ไอตัวปูนสี่สิบโลอ่ะมันก็มีการเพิ่มสารบางอย่างให้มันใช้ปริมาณเนื้อปูนได้เยอะขึ้นตามหลักการทฤษฎีมันก็ต้องเชื่อเขาว่าเออให้เนื้อปูนมันมีความเข้มข้นกว่ามีการใส่สารบางอย่างให้ก่อได้ง่ายขึ้นหรือฉาบง่ายขึ้นที่
อ่าก็เหมือนเป็นจุดจุดขายอะเนาะ
จุดขายอยู่แล้วเออทางผู้ผลิตก็มีการเคลมมาว่าสี่สิบโลได้ใช้ได้เท่ากับห้าสิบก็คือถ้าทำตามเขาจริงๆก็ใช้ได้แหละ
อืม อืม